สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวของใหม่นะ ก็เดี๋ยวไปดูของอย่างแรกกันเลยค่ะ ก็ของอย่างแรกนะคะจะเป็นกระเป๋าใส่เงินนะคะ เป็นรูปแตงโม น่ารักมากนะคะ นุ่มนะ ไม่สกุชี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นโซ่ไข่ปลานะ ก็จะมีซิป เปิดออกมาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อุ้ยกล้องมันเลื่อนอะ แป๊บนะ นะคะก็เป็นของใหม่อย่างแรก อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดอันเล็กนะของลิลาคุมะค่ะ นะ ของลิลาคุมะ ชอบมาก ลายสวยมากเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นตลับกลมนะคะ จะเอามาใส่ S คลิปนะ มันมีที่ใส่ S คลิปอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคือ S คลิปของเรามันเยอะมากนะ แล้วมันก็จะเต็มแล้วด้วย ก็เลยซื้ออันนี้มาใส่อีกนะคะ นี่เป็นของลิลาคุมะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกหนังยางและ อันแรกจะเป็นชุด DIY Pop นะคะ เป็นแบบสีใสๆแบบนี้นะคะ เวลาอยู่กลางแดดอะมันจะเปลี่ยนสีนะ แต่เราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นอยู่กลางแดดแล้วมันจะเป็นสีอะไรนะคะ ต่อไปจะเป็นหนังยางของรูมแบนนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอย่างสุดท้ายแล้ว เป็นหนังยางรูมแบนเหมือนกันค่ะ จะเป็นสีม่วงนะคะ ก็จะมาแกะสองอย่างนี้ให้ดูกันนะคะ ไม้บรรทัดกับตลับกลมนะ โอเค อุ๊ย ขอโทษค่ะ ก็เป็น จะแกะไม้บรรทัดก่อนนะ นี่นะคะ ชอบมาก ลายสวยมากเลย นี่นะก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะตลับกลมกัน นะคะ นี่เป็นตลับกลมนะ จะเป็นแบบ ลายก็น่ารักมาก เป็นสีชมพูนะ ก็จะเป็นฝามันจะเป็นเกลียวนะคะ นี่นะก็จะเป็นเกลียวเห็นปะ เป็นเกลียวนะ นี่นะคะ ก็อันนี้แบบมันมีอยู่อันสุดท้ายเลยอะนะก็เลยรีบหยิบมา โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย